อะไรเอง นอนอยู่รถ หมอนอนอยู่รถ อ้าว ลืมเก้าอี้ สวัสดีค่ะ มาแล้ว มาแล้ว สวัสดีค่ะ มาแล้วจ้านะมาอีกนะ มาเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เราก็อยู่กันที่นี่เลยนะคะ อ่า มาถึงบ้านนะคะ เมื่อช่วงห้าโมงนะคะรถออกประมาณบ่ายสามนะคะกลับนะคะขากลับนะคะตอน ช่วงเช้านะคะ เราก็ไปอยู่ประมาณ ประมาณเจ็ดโมงนะคะออกเดินทางกันนะคะเจ็ดโมงเช้านั่นเองนะคะทุกคนนะก็ โอเคกันแล้วนะ อืม ทักทายทุกท่านนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ที่ช่องแม่เบ้นกกอกนะคะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศนะคะ เราก็อีกเช่นเคยนะคะ ก็นี่แหละนะคะภารกิจของแอดนะคะ หลังจากที่เรานะก็ไปเที่ยวนะคะเอ่อนะนมัสการนะคะ องค์พระธาตุพนมนะคะในเทศกาลนะคะ ก็สนุกสนานกันไปนะคะ ปีนี้ก็พานะคะเอ่อ บี เอ็ม นะคะไป เที่ยวเล่นนะคะกับ เพื่อนๆนะคะกับน้องกับพี่แอดมินด้วยนะคะก็สนุกสนานนะเฮฮากันไปนะคะมวนกุ๊บนะ <laughs> กระเป๋าก็จะแฟบๆหน่อยนะคะทุกคนนะแต่ไม่เป็นไรนะอืม ก็นานๆหนึ่งปีนะคะก็พานะคะ บี เอ็ม นะคะไปเที่ยวบ้างนะคะ ก็ว่ากันไปนะ นะ <coughs> อ่ะมะขามนะคะมะขามเข้าใหม่แล้วนะคะทุกคนนะคะ ใครสนใจนะคะมะขามหวานพันธุ์สีทองนะคะตอนนี้นะคะส่งใต้ออกตกนะคะใครที่สนใจนะคะก็สามารถแอดไลน์นะคะเข้ามาสอบถามนะคะเพิ่มเติมนะคะเพิ่มเติมกันได้นะคะที่ช่องนะคะแม่เบ้นกกอกนะคะสำหรับ ใครที่สนใจนะคะก็สามารถแอดไลน์นะคะเข้ามาได้เลยเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะคะสำหรับมะขามหวานพันธุ์สีทองของเรานะคะก็ เอ่อเข้ามานะ เพิ่มนะทุกวันนะคะแต่ว่าแต่แต่ละวันนะคะจะไม่เยอะนะคะทุกคนก็จะมาอยู่ประมาณแบบสิบโลสิบห้าโลนะคะเยอะสุดก็ประมาณยี่สิบโลนะคะเพราะว่า เอ่อคนเก็บนะคะก็จะค่อยๆทยอยนะคะเก็บมาให้เรานะคะส่วนแอดก็ทยอยนะส่งออกไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะนะคะสำหรับ ท่านไหนนะท่านไหนที่นะเอ่อสนใจนะต้องการนะรับนะมะขามหวานนะพันพันสีทองนะคะก็สั่งได้นะคะที่ช่องนะคะแม่เบ้นอ่าแม่เบ้นกกอกนะคะศูนย์หกสี่เจ็ดเก้าแปดเก้าสี่สองเจ็ดนะคะวันนี้เราจะอยู่กันอยู่ประมาณสักประมาณเอ่อ ไม่นานนะประมาณสามสิบนาทีนะคะนะคะเราก็อยู่ด้วยกันนะประมาณ สามสิบนาทีเนาะเพราะว่านะ วันนี้นะคะเราก็ไปเดินนะ อ่านะพาทุกคนนะคะไปเอ่อ เที่ยวนะงานพระธาตุพนมนะคะพี่ดวงใจสนุกมากๆเลยค่ะนะก็ ปีนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเอ่อครั้งที่สองก็ว่าได้นะคะจากที่เมื่อก่อนเนี่ย ถ้าไปกับลูกเนี่ยก็จะไปกับพี่เบนซ์ใช่ไหมคะก็ลูกคนโตเนาะ คนนี้ก็จะเป็นคนที่สองนะคะที่ เอ่อแอดนะคะพา พาเที่ยวนะคะก็เป็น บี เอ็ม นะคะพา บี เอ็ม นะคะไปเที่ยวสวนสนุกนะคะก็สนุกนะ <laughs> สนุกสนานกันไปนะว่ากันไปนะ สนุกสนานนะก็สนุกนะวันนี้พา บี เอ็ม ไปนะก็ต้อง ขอบคุณนะอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับผู้ใหญ่ใจดีนะคะก็เอ่อช่วยนะเอ่อ เหมานะคะตั๋วรถให้กับพวกเรานะคะได้ไปนะคะนมัสการองค์พระธาตุพนมนะคะก็แล้วก็เป็นตั๋วไปกลับด้วยนั่นเองนะคะต้องขอบคุณขอบคุณมากๆเลยนะคะจากใจนะคะนะคะ นี่แหละนะคะก็เรียบร้อยนะคะก็โอเคนะ สนุกสนานกันไปนะคะ สนุกสนานกันไปนะก็ ก็สนุกนะสำหรับใครที่ชอบเดินนะคะกลางคืนนะก็ก็โอเคนะคะก็ตามชอบแต่ว่าของแอนเนี่ยคือเราไปกับเด็กๆด้วยเนาะก็ต้องไปในช่วงกลางวันดีกว่านะมันชัวร์กว่านะคะประมาณนี้นะคะแล้วก็ความปลอดภัยเนี่ยก็โอเคกว่าแล้วก็บรรยากาศงานนะคะก็เยี่ยมเลยนะคะก็เดินโล่งค่อยๆเดินค่อยๆดูไปนะอยากจะช้อปปิ้งอยากจะดูของสวยๆนะอะไรต่างๆนะคะก็ไปชมกันได้นะคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะจะเป็น เสื้อผ้าแฟชั่นนะของกินของใช้นะคะของที่ระลึกนะโอ๊ยเยอะมากนะคะของทั้งในแบบโทรศัพท์ด้วยคอมพิวเตอร์ด้วยเครื่องเสียงโอ๊ยครบหมดเลยนะคะไปๆนะ ใครที่อยู่ใกล้นะคะอยู่ใกล้นะคะมีโอกาสนะคะไปเลยค่ะนะคะและเราก็ต้องไม่ลืมนะคะกราบไหว้นะคะขอพรองค์ปู่นะคะ องค์พระธาตุพนมท่านนะคะเพราะว่าถือเป็นสิริมงคลมากๆนะคะแอดก็เป็นสิริมงคลนะคะปีถึงแม้ว่าแอดนะอาจจะไม่ได้ไม่ได้เข้าไปนะคะแบบเอ่อเข้าไปข้างในนะคะพาทุกคนเข้าไปเพราะว่าวันนี้นะคะคนแน่นมากนะคะแน่นจริงๆนะตอนเช้าเนี่ยเหมือนจะไม่มีคนนะแต่พอพอสายๆแบบคือช่วงเที่ยงเนี่ยโอ้โฮคนแบบเดินแล้วก็ชิมแล้วก็ช็อปกันแบบเยอะมากนะก็เนืองแน่นเลยนะคะแต่ว่าตอนเย็นเนี้ยคือ <laughs> เราเราก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าแอดก็ไม่ได้ไม่ได้สันทัดเรื่องแบบเอ่อเราแบบจะไปในช่วงเย็นอย่างเงี้ยปกติแอดก็จะไปแค่ช่วงกลางวันแล้วก็เสร็จนะคะอะไรประมาณนี้เนาะเออนั่นแหละ ประมาณนั้นประมาณนั้นนะคะทุกคนนี่แหละ อ่ะ ก็ถือนะคะ ถือว่ามีนะสุดเซอร์ไพรส์เลยนะเซอร์ไพรส์นะคะไม่รู้ไม่รู้นะคะว่าวันนี้นะคะเอ่อคุณป้านะคะกับน้องน้ำมนต์แล้วก็ทีมยูทูบเบอร์นะคะที่จังวังปู่นะคะไปด้วยนั่นเองนะแอดก็ตกใจนะอ้าว ถือกล้องนะเหมือนแอดเสือนะก็แค่มองผ่านเฉยๆนะอ้าวแอดเสือนะคะก็เลยเดินลองเดินตามว่าจะไปทักนะคะแต่พอดีนะคะเอ่อเห็นน้องน้ำมนต์แล้วก็คุณป้านะคะเดินนำหน้าก่อนก็เลยว่าอ๋อสงสัยเพื่อนจะมาแบบเอ่อมาทำอ่ามาถวายเนาะมาถวายผ้า ผ้าห่มพระธาตุหรือเปล่านะคะเพราะว่าเป็นผ้าผ้าสีเหลืองเนาะเป็นผ้าสีเหลืองยาวนะคะเป็นผ้าเม็ดนะคะแล้วก็ลงรายชื่อด้วยนะคะประมาณนี้นะคะเพราะว่าคงจะมีรายชื่อของ เอฟ ซี ท่านด้วยนะคะก็คงจะมาถวายวันนี้นั่นเองนะคะก็เลยได้จังหวะนะก็เดินตามไปเรื่อยๆนะคะปุ๊ก็ไม่รู้สึกตัวนะปุ๊ก็ก็ไม่รู้นะคะแล้วก็พี่เอ่อพี่อะไรนะ ป้าป้าดานะคะก็ไม่ไม่รู้นะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าแอดเสือรู้หรือเปล่านะแอดก็ก็เดินเดินตามไปเรื่อยๆนะคะก็เห็นนะคะก็ก็มีย่าชีด้วยนะคะพี่อนุวัฒน์ด้วยอะไรเงี้ยป้าไทยบ้านนะคะแล้วก็นำก็จะเป็นนะคะคุณป้าแล้วก็น้องน้ำมนต์นะคะเดินนำหน้าด้วยนั่นเองนะคะก็ก็เลยเดินตามนะคะก็ดูแล้วก็คงจะถวายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็คงจะ กลับนะคะประมาณนั้นเพราะว่าก็เดินเดินลงบันไดไปนะคะทางต้นโพนะคะประมาณนั้นก็ก็เลยเดินไปส่งดูนะคะแต่ก็ไม่มีอะไรนะคะก็ก็เดินตามเนี่ยแต่ก็ไม่ได้ทักนะคะแค่เจอเฉยๆนะแต่ว่าของเอ่อแม่พีก็เผอิญนะคะได้เจอนะคะก็ ถือวันนี้นะคะก็เป็นบุญสัมพันธ์บุญที่ไม่ได้นัดหมายร่วมกันนะคะก็ถือว่าเป็นบุญนะคะร่วมกันที่ได้นะคะมาเจอนะคะโดยที่ไม่ได้นัดหมายนั่นเองนะคะศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะองค์ปู่นะคะเอ่อองค์นะคะปู่นะคะพระธาตุพนมนะคะแห่งนี้นะคะเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะมากๆเลยนะคะพลังศรัทธาของท่านนะคะเรียกว่านะคะทั่วโลกทั่วประเทศเลยก็ว่าได้นะคะศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะทุกครั้งนะคะเรียกว่านะคะเอ่ สมัยเด็กๆนะก็ถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวนะคะพระธาตุพนมนะคะก็ ก็ไม่รู้จะขอพรอะไรนะคะก็แค่ไหว้นะคะเฉยๆนะคะไม่มีอะไรโดยรวมที่เราเราก็ไม่ค่อยมีปัจจัยด้วยนะคะแต่ว่าพอปีนี้นะคะก็ก็ก็มีโอกาสนะคะในปัจจุบันนี้นะคะที่ได้ได้มาเรื่อยๆเรื่อยๆมานะคะก็ เราก็มีโอกาสนะคะได้ ได้แบบเออได้อ่า เรียกว่านะร่วมบุญนะคะร่วมบุญนะคะกับองค์พระธาตุท่านนะคะก็ยินดีนะก็ไปร่วมนะเติมบุญนะเติมบุญให้กับนะสมบัติการยางพารานะคะที่กกอกของเราด้วยนะคะก็เติมบุญนะคะให้ครอบครัวนะคะของแอดนะแอดเตอร์แล้วก็แอดบัตนะคะก็มีแต่ความสุขนะแล้วก็อวยพรให้นะคะขอพรให้กับนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะวันนี้ด้วยนั่นเองนะคะก็เนาะก็ประมาณนี้แหละนะคะก็สงสารก็พานะคะทุกคนนะคะชมบรรยากาศนะคะงานทั่วไปนะคะอ๋อวันนี้ก็เซอร์ไพรส์อีกนะคะก็ได้ไปเจอนะหนุ่มบ้านนาแฟมิลี่นั่นเองนะคะแอดอะไรนะ เอ่อแอด ชื่ออะไรนะ เอ่อแอดชีตแอดชีตนะใช่นะคะก็ได้ไปเจอนะแอดชีตด้วยนะชวบนะแอดชีตก็ทักนะก็ตกใจนะว่าอ้าวใครนะคะอะไรประมาณนี้ก็อ๋อเหรอเนี่ยก็ก็ถือว่ามีบุญสัมพันธ์นะร่วมกันเลยนะคะที่มาโดยที่ไม่ได้นัดหมายนั่นเองนะคะก็สาธุสาธุบุญจริงๆนะคะโอ้วันนี้นะคะ ก็ดีใจนะคะดีใจที่นะคะได้ได้เจอนะคะได้เจอเอ่อเพื่อนๆนะคะของเรานะคะเอ่อที่นะคะก็กาลครั้งหนึ่งเนาะนะคะเราก็นะเคยเอ่อได้นะอาศัยนะคะอยู่ร่วมกันนะคะได้พึ่งพาได้เสียงหัวเราะนะคะได้เสียงเฮฮานะคะได้เสียได้นะคะเอ่อ ร่วมกันนะคะได้เอ่อเจอนะเหตุการณ์เหตุการณ์นะร่วมกันนั่นเองนะคะก็หลายๆนะหลายๆเอ่อคำถามนะคะอ้าว เอ่อไม่ได้ไม่ได้เอ่อติดตาม เข้าไปอยู่กับลุงเหรออะไรประมาณนี้นะคะแอดก็แอดก็จะบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกันนะแล้วก็ใครที่มีคำถามนะคะกับแอดแบบนี้นะแอดก็จะก็คือเฉยๆนะคะเพราะว่า เราไม่ได้จำเป็นนะคะต้องตอบนะกับใครแบบนี้นะคะเพราะว่ามันเป็นคำถามที่ไม่ควรที่นะคะจะตั้งคำถามเข้ามาใช่ไหมคะเนาะ แต่ถ้าถามแอดว่านะคะเอ่อลุงช่างนะคะเป็นไงบ้างสบายดีไหมนะคะแอดจะตอบเลยนะคะว่าสบายดีค่ะขอบคุณค่ะนี่นะคะอย่างงี้นะคะเขาเรียกว่ามารยาทนะมารยาทนะคะไม่ใช่ว่า เอ่อถ้าเขาถามอะไรแบบนั้นนะคะถือว่าใจของเขาเนี่ยอคติแล้วนะคะเราก็ไม่ควรที่จะนะคะไป เอ่อเสียเวลานะคะต้องไปตอบคำถามของเขานะคะให้เขาคิดไปให้เขาเดาไปนั่นแหละนะคะถูกต้องที่สุดแล้วนะคะเนาะประมาณนั้นนะคะอ้าวโอเคนี่แหละนะคะก็เราไม่พูด drama ดีกว่าเนาะนะคะก็วันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นบุญมากๆเลยนะที่อ่าเรียกว่านะคะเราก็ได้เนาะมาเนี่ยแหละนะคะก็ได้มา ไปได้มีโอกาสนะโอ้ตอนแรกนะคะแอดกำลังคิดอยู่นะคะว่าจะไหวไหมนะคะถ้าพาเจ้า บี เอ็ม ไปด้วยนะคะพี่สุรีนะคะตอนแรกก็คิดเลยนะว่าทำไงเนาะนะคะแบบเออใจก็ถ้าไปคนเดียวนะก็จะคิดถึง บี เอ็ม นะ